เพื่อนๆคะ มะลิพามาดูบรรยากาศของวัดหงส์นะคะ หรือว่าวัดศรีสะแลดนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นของมั่งมีสีสุขนะคะ
เพราะว่าเจ้าของเขาไม่เขา
ระวังล้มขาเจ็บนะ
สูงกว่าความมันโยกเยก
นี่แต่ลึกลึกอยู่ของไป ของไอ้เต๋าอันบ่
รุดเลย
ได้ยินฉันว่าสิทวงมันอยู่เสียงอ่ะเสียงมันได้ผู้ใดว่าคือลึกคือลึกคือลึก
รุดเลยแหละ
เป็นไรอ่ะ
บอยหัวมันรุดหัวมันรุด
สวมมันสูง บ่เขาบอกพูดไปว่า
เออเขาบอกกูให้มันเนียน
เขาตัดไปเลยอยู่เนาะ ไปตัดโต๊ะไทยอีก
มันคือต้นอะไรอ่ะ
อย่างนี้มันหัวแต่ไม่ใช่ของงาน
เสียงใครลื่น เสียงไอ้จอยเนี่ย
อาจจะได้ยินเสียงมันกระบอก สูง
ไม่ใจนะ
ตัวสูงมันสูง มันปีนขึ้นไป
แล้วก็ลื่นลงเลย
มาลมสอง
ขาผู้เฒ่ามันไม่ ขาอีหลีเด็ดเตาย่านใหญ่
อันนี้จะเป็นบริเวณวัดนะคะทุกคน
วัดอะไรก็ถ่ายวัดอะไรก็บอก วัดตรงไหนก็บอกเลย ชาติอะไรสมหวังพอมี ความสุขความเจริญ ความเจริญความเจริญ มีแต่คนอยากมามีคนอยากเห็น
นะครับผมมาดอกไม้อยู่ทั้งนี้ครับ